สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในการวาดแผนผังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปทบทวนนะคะในสัปดาห์ที่แล้วกันนะคะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับ แผนภาพงานศิลป์นะคะ แผนภาพนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะก็มีหลายแบบนะคะอย่างเช่น แผนผังความคิดนะคะในหลาย ๆ วิชาที่เราทำกันนะคะแผนภูมิแท่งแผนที่นะคะหรือแผนผังต่างๆเนี่ยนะคะ นักเรียนเนี่ยนะคะก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราสามารถอ่านแผนผังแผนที่ได้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ ในคราวที่แล้วนะคะครูจะทบทวนว่านะคะการทำแผนผังเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะคะก็อย่างเช่น1นะคะเราหาข้อมูลนะคะตำแหน่งต่างๆ ที่เราจะวาดเป็นแผนผังนะคะลำดับต่อไปก็คือร่างภาพนะคะโดยกำหนดทิศทางให้ถูกต้องนะคะกำหนดตำแหน่งให้ถูกต้อง อันดับที่ 3 ก็คือออกแบบสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เราสามารถจำได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นต้นไม้สัญลักษณ์บ้านนะคะ แล้วก็เริ่มออกแบบเริ่มวาดภาพตามแผนผังที่เราต้องการนะคะ ทีนี้ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ คุณครูก็ได้สอนนักเรียนวาดภาพเป็นแผนที่ประเทศไทยนะคะ นักเรียนก็น่าจะ ทำกันมาแล้วนะคะ ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ แผนที่ประเทศไทยก็คือเป็นการย่อนะคะเป็นการย่อส่วนนะคะ ประเทศไทยของเรานะคะ โดยกำหนด สัดส่วนนะคะที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะให้นักเรียนวาดภาพแผนผังนะคะ เป็นแผนผังโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวนะคะ นักเรียนนะคะอยู่โรงเรียนนะคะ ก็น่าจะจำได้แหละนะคะว่า แต่ละอาคารเรียนสนามนะคะ อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ โดยที่นักเรียนเนี่ยก็จะต้องกำหนดตำแหน่งนะคะว่า ทิศเหนือ นะคะ ให้นักเรียนลองคิดภาพตามคุณครูนะคะ ถนนนะคะ ให้นักเรียนหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ก็คือขนานกับถนนนั่นเองค่ะ หรือว่าที่เราเข้าใจกันก็คือหันหน้าไปด้านโรงใหญ่นะคะ เมื่อหันหน้าไปแล้วนะคะ ก็ลองกำหนดดูนะคะว่าแต่ละที่นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นจุดสำคัญสำคัญอย่างเช่นโรงยิม อาคารอนุบาล อาคารมัธยม โรงอาหาร อาคารประถมนะคะ ประตูเข้าประตูออกนะคะว่าอยู่ตรงไหนก็ให้นักเรียนลองคิดดูนะคะ แล้วก็ร่างภาพไปก่อน เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็มากำหนดนะคะ แต่ละอาคารนะคะ วางตำแหน่งให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เริ่มระบายสีนะคะ โดยที่นักเรียนก็ต้องเขียนด้วยนะคะ เขียนชื่อแต่ละอาคารว่าแต่ละอาคารคืออะไรนะคะ ตรงไหนนะคะ ให้ถูกต้องนั่นคือลักษณะของการเขียนแผนผังนั่นเองค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ น่าจะพอเข้าใจกันอยู่นะคะว่าการวาดแผนผังเนี่ยมีความสำคัญนะคะ ประโยชน์ของแผนผังนะคะก็คือเวลาที่เราเดินทางไปในสถานที่ที่เราไม่รู้จักนะคะ เราก็ดูแผนผังนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นคุณครูไปโรงพยาบาลนะคะ คุณครูก็ไม่รู้ว่า ตึกที่คุณครูจะไปเนี่ยนะคะอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ต้องดูแผนผังค่ะว่าตึกที่เราอยู่ที่เราจะไปนะคะ อยู่ใกล้อะไรนะคะ มีสัญลักษณ์ที่สำคัญตรงไหนบ้างนะคะ เพื่อประโยชน์นะคะ ถ้าเราดูแผนผังเป็นนะคะ ก็จะมีประโยชน์ต่อเรามากนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอให้นักเรียนวาดภาพนะคะ แผนผังโรงเรียนของเรานะคะ ให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ส่งครูใต้คลิปได้เลยค่ะ